เขมรรับไม่ได้ร้องไห้เศร้าทั้งประเทศ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะ วันนี้จะมา เล่าเรื่องราวของข้างบ้านอีกแล้วนะเกี่ยวกับ ชุดไทยในงานแต่งของคนรวย ของประเทศกัมพูชาที่เป็นข่าวฮือฮาเนี่ยค่ะระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยที่แต่งไป2 วันก่อน3 วันก่อนนะที่แบบโอ้โหดอกไม้อะไรชุดไทยทีมงานจากช่างจากไทยเนี่ยและเขมรก็เคลมว่าโอ้โหชุดเจ้าสาวใส่ชุด เขมรสวยจังเลยนะแล้วก็มีเพจหนึ่งที่คุณป้าเคยลงนั่นแหละบอกว่าเจ้าสาวก็สวยในชุดสไตล์ไทยเพจโพสต์นั้นก็ทำโอ้โหเขมรตีกันไปครึ่งประเทศแหละค่ะบางคนก็บอกว่ามันก็เป็นของคนไทยจริงๆนะเพจตรงเพจนั้นนะอันนี้เราเท้าความกันก่อนบางคนก็บอกยังเถียงกันไม่หยุดนะว่าเป็นของเขมรมันไม่ใช่ของไทยเสียมต่างหากขโมยของเราไปอะไรก็ว่าไปนะคะก็เถียงกันบลาบลาบลานั่นแหละค่ะเสียมก็โต้จนเหนื่อยจนล้าเนาะ ว่าอันเนี้ยชุดไทยชุดไทยชุดไทยจักรีชุดไทยบรมพิมานชุดไทยอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่น่ะ มันเป็นของคนไทยแล้วคนไทยก็เตรียมนะที่จะยื่นนะ จดเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบเป็นมรดกโลกเหมือนกันนะเข้ายูเนสโกเหมือนกันกำลังเตรียมการอยู่ชุดไทย 8-9 แบบพระราชนิยมเนี่ยนะคะเดี๋ยววันหลังจะเอามาเล่าให้ฟังนะ โดยนะ โพสต์นี้นะก็โพสต์ไว้ในเพจรู้สึกจะเป็นเพจเขาบอกว่าเป็นเพจของคนในราชนิกูลนะระดับราชวงศ์ชั้นสูงนะได้โพสต์ไว้ว่า ก็คงทนไม่ได้ละค่ะที่ ประชาชนของตัวเองเข้าใจผิดเข้าใจไปยึดติดเอาชุดไทยว่าเป็นของชุดตัวเองอ่ะทางเพจนี้ก็เลยได้โพสต์ขึ้นมาว่า พร้อมกับแนบรูปของสมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไว้ด้วยนะคะในชุดไทยที่เป็นสไตล์เดียวกันกับที่ เจ้าสาวเขมรใส่เนี่ยแหละค่ะนะ เขาก็บอกว่าเขาก็โพสต์ไว้นะเพจนี้บอกว่าเขาโพสต์เป็นภาษาเขมรนะคะอันนี้คือเขาใช้ Google Lens แปลมาจะอ่านให้ฟังตามที่เขาแปลมานะเขาบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งราชอาณาจักรไทยได้จัดทำชุดประจำชาติสำหรับประเทศไทย ในปีพ.ศ. 1960 เป็นชุดประจำชาติแนวใหม่สำหรับผู้หญิงในช่วงปี 1960 ซึ่งเป็นประเพณีของแฟชั่นโชว์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และสร้างชุดประจำชาติเพื่อชาติไทยโดยเสื้อผ้าทั้งหมดรับซื้อมาจาก สินค้างานหัตถกรรมท้องถิ่นของช่างฝีมือแห่งชาติ ตัดเย็บเสื้อผ้าโดยช่างฝีมือผู้ชำนาญเพื่อสร้างประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของสิ่งทอและบันทึกวิวัฒนาการของเสื้อผ้าผู้หญิงไทย และยังมีโปรโมชั่นให้ทันสมัยอนาคตของเสื้อผ้าสมเด็จทั้งหมดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งจะนำมาจัดแสดงที่ พิพิธภัณฑ์นานาชาติ พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตั้งอยู่ทางด้านขวาของทางเข้าพระราชวัง อันนี้คือโพสต์ของ เพจเขาบอกกันว่าเป็นเพจของราชวงศ์ชั้นสูงตัวอย่างที่มาคอมเมนต์ให้ความน่าเชื่อถือเพจนี้ก็คือโดยเพจอาเซียนมองไทยนะคะเขาบอกว่า มาคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณขอรับที่ออกมาชี้แจงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทีมปราบ ปรามเคมโบเดียนี่ก็มาโพสต์ไว้มาคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ ซึ่งคุณป้าเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นเพจจริงหรือเพจปลอมของใคร แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นภาษาเขมรอันนี้ก็หยิบมาจากกลุ่ม Amazing World Culture นะคะ ทีนี้ก็ มีแอดมินของกลุ่มก็มาคอมเมนต์แต่เป็นภาษาอังกฤษขออนุญาตอ่านอาจจะอ่านผิดอ่านถูกสำเนียงไม่ถูกต้องนะคะ แต่ก็จะพยายามอ่านให้ฟัง เพราะว่ามัน Google Lens อันนี้มันไม่แปลให้ เขาบอกว่า That's so right when came celebrity and elite must be in Thai dress to show their high class taste. Thanks to support Thai culture and Her Majesty Queen Sirikit of Thailand อันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์ของคุณแอนนาเลิศเลอเขานะคะ ก็แปลไปประมาณว่าก็ประมาณว่าพวก ชนชั้น elite ชนชั้นไฮโซของเขมรเนี่ย ก็จะต้องแต่งตัว ในงานเฉลิมฉลองงานสำคัญอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเขาก็ชอบใส่ชุดไทย เพื่อแสดงความ ไฮโซโก้หรูของเขา high class ประมาณนี้นะเนี่ย high class taste เนี่ยก็คือแบบ เขาเรียกอะไร รสนิยมชั้นสูงประมาณนั้นนะก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนประเพณีวัฒนธรรม และก็ งานฝีมือเขาเรียกอะไรสมบัติที่สมเด็จพระราชินีนาถสิริกิติ์ได้สร้างสรรค์ไว้นะ ทีนี้ เขมรเนี่ยก็ไม่ยอมรับความจริงนะคะ ขนาดผู้คนชนชั้นสูงของราชวงศ์นะ ออกมาโพสต์ขนาดนี้นะว่าชุดไทยที่พวกเธอบอกว่าของเขมรเขมรน่ะ เขาเป็นของควีนสิริกิติ์นะ เขารับซื้อผ้าไหมมาจากช่างทอมือพื้นบ้านแล้วเขาก็มาตัดออกแบบกับห้องเสื้อฝรั่งเศส ตั้งแต่สมัยปี 1960 ตั้งแต่สมัยคุณป้านี่ยังไม่เกิดเลยนะ คนนี้ก็ยังไม่ยอมนะเป็นเขมรนะคะ เขาบอกว่าเขามาโต้แย้งทันทีเลยนะ เขาบอกว่า Thai people always think that Khmer people get by Thai style to use, but they don't know Thai style to Khmer style different from Thai style ก็ประมาณว่าคนไทยเนี่ยคิดเสมอว่า เขมรเนี่ยขโมย ชุดไทยของคนไทย แต่เขาไม่เคยรู้เลยพวกคนไทยเนี่ยว่าสบายเขมรกับสบายไทยนั้นมันแตกต่างกัน กันนี้ก็มีคนไทยมาโต้แย้งให้นะคะเขาบอกว่านั่นเป็นเพราะกษัตริย์ไทยได้พระราชทานให้กับราชวงศ์เขมรและชาวสตรีผู้ติดตามเข้ามาอยู่ในกรุงเทพในสมัยการปกครองของสยามผ้าจะเบี่ยงยาวส่วนราชวงศ์เขมรและสตรีผู้ติดตามจะมีผ้าเบี่ยงสั้นเมื่อถึงเวลาที่ราชวงศ์ของเขมรถูกส่งตัวไปปกครองยังประเทศของตนก็ได้นำเอาวัฒนธรรมและประเพณีของชาวสยามไปเผยแพร่ต่อประชาชนเพราะราชวังของเขมรมีการแบ่งเป็นสองฝ่ายที่จะขึ้นตรงต่อชาวสยามอีกฝั่งหนึ่งก็ราชวงศ์เขมรก็ฝักใฝ่เวียดนามก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ไปตั้ง32คอมเมนต์แต่ว่าคุณป้าไม่อ่านเพราะกดเข้าไปมันจะสับสนนี่เขมรคนเดิมที่บอกว่า คนไทยสมัยชอบคิดว่าเขาขโมยเนี่ยทั้งที่ไม่เหมือนกันเขาก็มาแย้งนะคะเขาแปะรูปในกำแพงตามสไตล์นะคะบอกว่า If Khmer gets by from Siam in 17th century นะ รัตนโกสินทร์ era เนี่ย Why in Angkor Wat has Khmer woman wearing สบายประมาณว่าอ้าวถ้าเกิดว่าคุณมาบอกว่าเขมรเนี่ยขโมยได้รับวัฒนธรรมอิทธิพลมาจาก สยามตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยทำไมในกำแพงอ่ะกำแพงอีกแล้วนะจ๊ะกำแพงโดเรมอนกำแพงวิเศษเนี่ยนะถึงมีรูปสลักผู้หญิงใส่สบายล่ะ ทีนี้คนไทยก็เลยมาตอบว่ามันไม่ใช่สบายมันเป็นสาลีจากอินเดียไม่ใช่สบาย อันนี้ก็คือมันก็มีคอมเมนต์ตอบเยอะๆแหละค่ะแต่ว่าก็จะไม่ได้อ่านให้คุณผู้ชมฟังนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เถียงกันอยู่นั่นแหละว่าในเรื่องของชั้นของคุณอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ก็มีคนไทยเนี่ยเข้ามาขอบพระคุณเมนต์นี้โพสต์นี้เยอะอย่างเช่นคอมเมนต์นี้บอกว่าเราเป็นชาวไทยขอขอบคุณหน่วยงานที่ให้ความรู้ในด้านชุดไทยที่เป็นที่นิยมในต่างประเทศและชุดไทยเหล่านี้กำลังจะเป็นมรดกโลก เขาไอ้คนนึงก็บอกว่า thank you for giving Her Majesty Queen Sirikit credit sir ขอบคุณที่ให้ ข้อมูลความเป็นจริงให้แบบว่าให้เครดิตว่าชุดนี้เป็นชุดที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั้นท่านได้ทรงรังสรรค์สร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมาตัดเย็บขึ้นมาจากผ้าไหมของคนท้องถิ่นพื้นบ้านช่างทอผ้าบ้านๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรุ่นคุณป้าจะรู้ว่าสมัยนั้นนะชาวบ้านทอผ้าเยอะพระองค์ก็ไปรับซื้อมาเพื่อจะให้เงินชาวบ้านนะคะไปใช้จ่ายในครอบครัวไอ้คั้นจะให้เงินเปล่าๆชาวบ้านก็จะ เคยตัวลอยของแฝกแจกของฟรีเฉยๆเนี่ยพระองค์ท่านก็เลยบอกว่าให้ไปทอผ้ามาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะรับซื้อมันก็เกิดเป็นการเป็นงานอันนี้คือวิสัยทัศน์ของพระองค์เมื่อครั้ง ประมาณ 40-50 ปีที่แล้วนี่คือการพัฒนาแบบยั่งยืนของ พระราชวงศ์ไทยที่มีต่อประชากรพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านจะ มีไหมท่านให้เงินมีค่ะมีคุณป้าเคยไปรับเสด็จท่านก็มีให้เด็กๆในเล็กๆคนป่วยคนเจ็บคนแก่ท่านให้ค่ะแต่ไม่ได้ให้แบบนั้นแต่ถ้าคนเจ็บคนป่วยท่านก็รับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์พิการถ้ามีทางรักษาให้หายท่านก็รับไปผ่าตัดรักษานะคนเป็นโปลิโอแขนหักแขนดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะท่านก็เอาเข้าไปรักษาจนหายมาเป็นปกติอันนี้คือภาพจำที่คุณป้าเห็นนะคุณป้า อยู่แถวนครพนมนะมันจะใกล้พระราชวังภูพานราชนิเวศซึ่งหน้าหนาวเมื่อก่อนเนี่ยพระองค์แข็งแรงจะแปรพระราชฐานไปเสด็จเยี่ยมนะประชากร ช่วงประมาณพฤศจิกา นะ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะหน้าแล้งเก็บเกี่ยวข้าวแล้วท่านจะไปนะแล้วก็ท่านก็จะขึ้นเหนือนะมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยท่านจะไปขึ้นเหนือล่องใต้เพราะว่าไปดูแลเยี่ยมเยียนประชากรของท่านว่าตรงไหนมีอะไรให้ช่วยไหมตรงไหนมีอะไรให้ช่วยไหมที่หมู่บ้านคุณป้าเนี่ยยังมีนะคะมีเขาเรียกอะไรศูนย์ฝึกศิลปาชีพทอผ้าไหมให้กับคนในพื้นถิ่นนะทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าดำเนินการอยู่หรือเปล่าเพราะว่าคุณป้าก็ไม่ได้กลับไปนานแล้วแต่ว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วมีโครงการนี้จริงแล้วก็ชาวบ้านก็เข้าไปหัดฝึกหัดทอผ้าไปฝึกหัดเลี้ยงหม่อน อะไรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะมัดหมี่มัดย้อมอะไรเงี้ยอยู่ในนั้นได้นะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาปิดไปทำการไปหรือยังนะแล้วถึงทุกปีมาเนี่ยก็เอางานที่ได้เนี่ยไป ส่งที่ศูนย์ศิลปาชีพที่พระราชวังภูพานราชนิเวศแล้วพระราชินีสิริกิติ์เนี่ยจะรับซื้อทั้งหมดชาวบ้านก็จะได้เงินมานะคะอันนี้คือวิสัยทัศน์ก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะ แต่ทุกวันเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่า บอกไม่ถูกนะก็คือ เดี๋ยวเขาก็ว่าอีกแหละเอางบประมาณไปให้พระราชวังใช้จ่ายก็เลยกลายให้เป็นหน้าที่ของทางด้านฝ่ายบริหารทางนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีการว่าจะให้พวกเราได้เงิน 10,000 ดิจิตอลนี่แหละค่ะนะอันนี้ก็คือเป็นมาตรการความช่วยเหลือ ที่แตกต่างกันระหว่างนักการเมืองกับ พระราชวงศ์แต่ตอนนี้พระราชวงศ์เขาก็ไม่ได้มาซึ่งก็ถือว่าประเทศเราก็ถือว่า ผ่านความลำบากยากจนนะสมัยก่อนไม่มีน้ำจะกินอย่างที่คุณป้าเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละทุกวันนี้เราก็สะดวกสบายน้ำไหลไฟสว่างแทบจะทั่วทั้งทุกตำบลยกเว้นบนดอยสูงๆแค่นั้นเองนะคะก็เราก็จะค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะรักประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคุณป้ารักนะรักสถาบันพูดง่ายๆกันแล้วกันนะคุณป้ารักสถาบัน รักนักการเมืองไหมไม่ได้รักค่ะ ใครทำดีก็เลือกคนนั้นนะคะ ดูตามเนื้อผ้าดูตามเนื้องานไปนะใครมาก็4 ปีก็ไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คุณผู้ชม ส่วนคุณป้าก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละค่ะว่าเขมรเนี่ยไม่ยอมรับดูนะคะ ว่าร้องไห้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะแปะให้ดูเนี่ยสติกเกอร์นะมากดร้องไห้คร่ำครวญในโพสต์นี้เยอะอยู่เหมือนกันทุกทีนะจะโพสต์จะต้องมากดหัวเราะอันนี้กดร้องไห้สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ